สวัสดีค่ะน้องๆ พบกันในห้องทำงานของพี่พัฒน์พัทริเซียนะคะ เช่นเคยนะคะ Bonjour comment allez-vous? Aujourd'hui il fait très très chaud. Et je toujours continue mon travail que je suis artiste de peint. <laughs> De peintre. สำเนียงนี่ต้องชัดนะคะ คนฝรั่งเศสเขาจะฟังไม่ออกค่ะ น้องๆเป็นยังไงบ้างคะ กับอากาศร้อนมากเลยค่ะ ไม่รู้เป็นยังไง ร้อนมา 3-4 วันจะเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ปกติพี่พัดก็เพื่อเป็นการประหยัดน้ำนะคะ ปกติแล้วพี่พัดทำงานแต่ในที่นี่ค่ะไม่ได้ออกไปไหน พี่พัดก็จะอาบน้ำแค่อาทิตย์ละครั้งนะคะ ไม่ซกมกนะคะ เหงื่อไม่ออกค่ะ แต่ไม่ไหวค่ะ ช่วงนี้เหงื่อ นี่ค่ะ เหงื่อโชกเลยค่ะ เหนียวเนื้อเหนียวตัว เพราะพี่พัดก็อาบน้ำอาทิตย์ละครั้งนี่จะประหยัดน้ำได้ เดือนหนึ่งตั้ง 50 ยูโรนะคะ <laughs> ไม่ซกมกนะคะ เพราะว่าพี่พัดก็อาบน้ำบ่อยไม่ได้ด้วยค่ะ เขาเรียกว่าผิวแห้งเป็นไม่ถึงขนาดว่าจะเป็นโรคดักแด้นะคะ คือเป็นคนผิวแห้งค่ะ ถ้าอาบน้ำแล้วผิวมันจะลอกนะคะ คือไม่มีน้ำมัน เขาเรียกว่าน้ำมันหล่อเลี้ยง ไม่ว่าจะทาครีมอะไรนะ ก็ไม่ได้ผลค่ะ คุณหมอก็แนะนำว่าให้อาบน้ำน้อยครั้งดีเลยค่ะ ประหยัดน้ำนะคะ น้ำแพงค่ะ แล้วข้าวของอะไรก็ขึ้นราคาใช่ไหมคะ แพงมากเลยค่ะ โดยเฉพาะพี่พัดไปดูน้ำมันนี่ไม่มีขายเลยนะคะ น้ำมันพืชค่ะ แล้วมีคนมาสั่งอาหารพี่พัดนะคะ ให้ทำแกงฮังเล ก็ต้องใช้น้ำมันนิดนึงค่ะ แกงฮังเล น้ำเงี้ยว น้ำพริกอ่อง ไม่ไหวค่ะ น้ำมันขึ้นราคา เพื่อนๆพี่พัดที่เขาทำอาหารส่งนะคะ อย่างทำปอเปี๊ยะ แผ่นปอเปี๊ยะก็ขึ้นราคาค่ะ เขาไม่ทำค่ะ วันนี้พี่พัดก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์หลอนค่ะ หลอนมากเลยค่ะ อย่างที่พี่พัดบอกนะ พี่พัดไม่มีลูกนะคะ กับคุณลุง พี่พัดไม่ชอบเด็กค่ะ พี่พัดไม่ชอบเด็กเอาซะเลย แล้วก็มาเจอคุณลุง คุณลุงก็ไม่ชอบเด็กนะคะ ไม่เคยอุ้มเด็ก ไม่เคย คือง่ายๆอ่ะ ไม่เห็นเด็กแล้วก็ว่า โอ๊ย น่ารัก พัดดีไม่มีนะคะ ไม่มีจะไป พี่พัดยอมรับเห็นเด็กแล้วพี่พัดจะเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก ถ้าสมมุติว่าถ้ามีนะ มาเลี้ยงพี่พัดเห็นนะ เลี้ยงลูก เลี้ยงลูกเสร็จแล้วก็ต้องมาเลี้ยงหลาน โอ๊ย วันๆนี้ก็คงไม่ได้ออกไป ไหนต่อไหนไม่ได้ออกไปดูโลกภายนอกอะไรเลยค่ะ ถ้าชีวิตมีแต่อย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะ คือตอนที่พี่พัฒน์แต่งงานคุณลุงนี่ พี่พัฒน์ก็อายุ34แล้วค่ะ พออายุ35พี่พัฒน์ก็ตั้งครรภ์นะคะ เรื่องนี้ เคย ก็อย่างว่าแหละค่ะพี่พัฒน์ไม่ใช่ชาวพุทธไม่ใช่คนพุทธนะคะพี่พัฒน์ไม่อยากเลี้ยงเด็กค่ะพี่พัฒน์ก็ไปเอาออกเขาก็เพิ่งแค่3เดือนบางทีพี่พัฒน์ก็เล่าให้คนฟังเขาก็บอกว่าอู้บาปนะเธอ แต่บางคนเข้าใจนะเขาเข้าใจว่าถ้าเราไม่พร้อมว่าถ้าเรา เลี้ยงเขาได้ไม่ดีก็อย่ามีมันไปเลย พออายุ60พออายุ50กว่า58 59คุณลุงทำงานได้แต่งงานกับพี่คุณลุงก็เกษียณค่ะปีหนึ่งคุณลุงก็เกษียณนะคะเราก็พากันไปเที่ยวที่เมืองไทยอยู่เมืองไทย6เดือน อยู่เมืองไทย6เดือนอยู่ฝรั่งเศส6เดือนเป็นอย่างนี้ค่ะมันได้ จะ18 ปี17 17ปี คุณลุงเขาก็ไปเล่นชอบเล่นดนตรีแจม เล่นดนตรีกับสแกนดิเนเวียกับพวกฝรั่งค่ะมันก็จะมีร้านอาหารไป พี่พัดไปที่แหล่งท่องเที่ยวนะคะถิ่นมนต์ขลังค่ะ รู้ไหมคะถิ่นมนต์ขลัง เอ้ยมันก็มีเรื่องราวขึ้นมา เรื่องขึ้นมา ด้วยความที่เขาเห็นคุณลุงไม่มีลูกนะคะ คุณลุงเวลาคุณลุงไปเล่นดนตรีนะพี่พัดไม่ค่อยไปด้วยหรอกค่ะปล่อยให้แกไป ปล่อยให้แกไปคนเดียวไม่มีนะคะไม่มีเรื่องผู้หญิง คุณลุงไม่มีเรื่องผู้หญิงค่ะคุณลุงเล่าให้ฟังว่าเคยมีประสบการณ์โดนคุณภรรยาคนที่สอง <laughs> สวมเขาค่ะคุณลุงก็เล่าแบบนี้นะคะ ก็มาจากการเล่นดนตรีนี่แหละค่ะตอนนั้นก็อยู่เจนีวาภรรยาคนที่สองของคุณลุงเป็นคนไทยค่ะคนนครนายก คนอีสานและทีนี้มีอยู่วันหนึ่งนะคะ คุณลุงก็ไปเล่นดนตรี ที่ต่างจังหวัด ก็เอา2 วัน2 คืน2 คืน แล้วทีนี้ เขาก็ยกเลิกนะคะ cancel คุณลุงก็กลับมาที่บ้านชวนเพื่อน ตอนเย็นชวนเพื่อนไปกินข้าวมื้อเย็น ปรากฏว่าเจอคุณผู้หญิงค่ะเจอภรรยากินข้าวกับชายหนุ่มค่ะโอ้โห เป็นพี่พัฒนะจะแจ้งตำรวจจับเลยอย่างเงี้ย นี่แหละค่ะที่คุณลุงเล่าให้ฟัง แล้วก็ยังมีเรื่องเยอะแยะนะคะ เรามาเข้าเรื่องนะคะ พอคุณลุงไปเล่นดนตรีก็ พี่พัดก็ปล่อยให้แกไปนะคะ แกก็เล่าว่าโอ้ยแกไปเจอเพื่อนอย่างนั้นอย่างนี้ไปคบเพื่อน มีอยู่วันหนึ่งและทีนี้เพื่อนเขาก็เห็นว่าพี่พัดไม่มีลูกคุณลุงไม่มีลูกมาขอเป็นลูกค่ะพี่พัดนี่เหอเอื้อมระอา มาขอคุณลุงให้จดเป็นลูกเซาซี น้องๆคิดยังไงคะ พี่พัดทำไม่ได้นะ แล้วอายุตั้ง36ปีมีลูกมีเมียแล้วค่ะ จะให้คิดว่ายังไงคะ แล้วมันทำไมไม่ไปขอ เป็นลูก เจ้าของโรงแรมที่มันเล่นดนตรีคะที่เขารวยๆมาขอทำไมเป็นลูก เมียฝรั่งขี้นก ซักแร้เหนียวต่างหาก ขอร้องเลยค่ะพี่พัดกลัวมากค่ะใครมาขอเป็นลูกพี่พัดนะคะ ได้โปรดค่ะได้โปรดช่วยด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ